อย่ายิ้มอืมนี่แหละมันนี้มันสิหลอกได้มันวิน
เออ เอออย่าเอาจริงสิเออเออ
ลามาหลอกมันนะนะ
อย่าเออใส่กันออกไปให้ดูหนึ่งหมดเลยอ๋อ
ได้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 มึงอย่าหัวแม่น่ะน่าสิเหี่ยวเด้
อือหือโอ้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 อืมโอ้น่ารักจะเพิ่งโอ้โอ้โอ้มันเจ็บอ่ะอ้ายน่ารัก
โอ้ย
อย่าเพิ่งน่าจะพอเห็ด
หน้ามันคอยดึงขึ้นสิ
อืม
คอยดึงขึ้นสิ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่คือหนวดแท้
อืมมันเจ็บมันเจ็บอีหลีอะเจ็บ
มันขนซื่อๆ
มันเจ็บ
เอ้ามันสิเบิดติฉันบ่ให้ลอก
แม่แม่
อ๋อ
แม่แม่เอาหนังสือไปให้
ฮะ เอาเท่านี้แหละไปโรงเรียนเลย
เฮ็ดหน้าตึงๆอย่าเฮ็ดหน้าเหี่ยว
ทุกคน
เออ
เข้าบ้าน
มันเจ็บอีหลีได้ไหม
มันเป็นขนมันก็เลยเจ็บเหมือนธรรมดาล่ะเนาะค่อยลอกขึ้นแหมเขาให้ลอกขึ้นเด้
อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผาโอ้เดี๋ยวนะขอเบิ่งกัน.